สวัสดีครับครับยับสู่ช่องคอยบอกจุลซีครับก็ เมื่อกี้ก็เป็นคำสัมภาษณ์นะครับ รายการดังนั่งเคลียร์ผมก็ได้ดูฟังลุงป้าจนจบนะครับ ประเด็นเรื่องอดีตทนายแล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องนะครับ เรื่องคดีน้อง เราก็นั่งฟังอยู่นะครับลุงป้าก็ตอบได้ดีครับ เยี่ยมมาก ๆ ครับ ที่ลุงป้า ได้ให้คำตอบกับทาง อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ แล้วก็FC ที่รอรับชมนะครับก็ ฟังแล้วรู้สึกว่า สงสารแกเนาะแล้วก็เข้าใจแกนะครับทุกท่านเนาะ ก็เข้าไปฟัง ลุงจนจบเลยนะครับเข้าไปฟังลุงป้าจนจบรายการเลยนะครับ ก็ ลุงก็ให้คำสัมภาษณ์ได้ดีมากๆแล้วก็ป้าก็ให้สัมภาษณ์ได้ดีมากๆในกรณีที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ยิงคำถามเข้ามาถามลุง ถามป้านะครับ ในกรณีต่างๆนานาในที่เป็นประเด็นดราม่านะครับ เรื่อง เงินนะครับ เรื่องเงินก็ตามแล้วก็เรื่องอะไรก็ตามที่ท่านนะครับ ก็หลาย ๆ เรื่องที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ยิงคำถามเข้ามาก็ เป็น คำตอบที่ลุงตอบไปนี่สุดยอดมากนะครับ ก็ ให้กำลังใจลุงป้านะครับ ให้กำลังใจลุงป้าให้กำลังใจทุก ๆ คน แล้วก็ขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณ FC มาก ๆ นะครับ ที่เข้าไปให้กำลังใจคอมเมนต์กัน นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับลุงป้าไม่เคยทำให้ FC ผิดหวัง ลุงป้าไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังในการให้สัมภาษณ์ ผมมาเข้าไปดูจนจบ หลังจากนี้ก็จะมีใครดิ้นหรือว่าไม่มีใครดิ้นก็แล้วแต่ เพราะว่าการสิ่งที่ลุงพูดลุงพูดเป็นกลางนะครับ ลุงไม่ได้ใส่ร้ายนะครับอดีตทนายหรือลุงไม่ได้ว่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นการที่ลุงออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยผมเชื่อว่านะครับก็คงจะทำให้ใครหลายคนไม่พอใจแหละ ผมก็รู้แหละ แต่ว่าผมดูแล้วในความรู้สึกผมลุงเป็นกลาง ลุงไม่ได้ใส่ร้ายใคร <coughs> ลุงตอบความเป็นจริง นะครับ นี่คือผมเคยบอกเสมอว่าสิ่งที่ลุงพูดนะครับ ลุงจะไม่เติมใส่ไข่ ของลุงมีแต่น้ำน้ำและเนื้อเนื้อเพราะฉะนั้นไข่จะไม่มี เพราะฉะนั้นอยากให้ FC ทุกคนนะครับนะเข้าใจ ในกรณีที่ลุงให้สัมภาษณ์ลุงให้สัมภาษณ์เป็นกลางมากๆ แล้วก็ป้าให้สัมภาษณ์ดีมากๆ จน ทำให้ป้าแก่ๆที่นั่งอยู่ต่างประเทศหัวร้อน นะครับทำให้ป้าแก่ๆนั่งอยู่ต่างประเทศหัวร้อน เพราะฉะนั้นก็ อยากให้FC ทุกคนดูนะครับ ดูป้าแก่ๆนะครับ ว่าคืนนี้จะออกมาแบบไหน นะครับนางต้องมาวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับ นางต้องมาวิเคราะห์เพราะว่าลุงป้าไม่ได้พูดถึง อดีตทนายแบบไม่ดีนะครับ เพราะลุงป้าแกก็พูดแล้วว่าแกไม่เห็นหลักฐาน แกไม่รู้ แกไม่เห็นนะครับ แล้วก็การเดินทางมาค่าใช้จ่าย ลุงป้าแกก็พูดเป็นกลางว่าอดีตทนายได้มีการใช้จ่ายเอง ลุงป้าอาจจะมี support ในเรื่องค่ากินแค่นั้นเอง หรือเรื่องค่าเดินทางค่าที่พักนะครับ ก็เขาก็จ่ายกันเอง นี่คือสิ่งที่ลุงป้าให้สัมภาษณ์ก็ลุงสัมภาษณ์ดี ขนาดเชื่อไหมว่าถ้าลุงให้สัมภาษณ์ดีขนาดนี้อีป้าแก่ๆที่ต่างประเทศมันก็จะด่าอยู่ดีแหละ คือคนมันไม่ชอบอะนะครับ คือค่อนข้างที่สัมภาษณ์ได้ดีมากๆนะครับลุงกับป้า ผมเชื่อว่าป้าแก่ๆที่นั่งอยู่ต่างประเทศก็คงจะไม่ชอบอยู่ดี จะให้ลุงป้าพูดดีแค่ไหนนะครับ มันก็ไม่ชอบอยู่ดี นี่ขนาดลุงป้าก็พูดเป็นกลางนะครับ แถมยังพูดดีให้กับอดีตทนายด้วยนะครับ ไม่ได้พูดให้ร้าย ไม่ได้ใส่ร้ายอะไรเลย นะครับ ก็แกก็ให้สัมภาษณ์ดีอยู่ ส่วนที่จะทำให้ใครพอใจหรือใครไม่พอใจนั้น มันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วแหละนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาส ลุงพลป้าแต๋นได้ไป ได้มีโอกาสพูดให้สังคมได้รับทราบข้อมูล แล้วก็ให้ประชาชนได้เข้าใจในสิ่งที่ ลุงป้าทำอย่างหนึ่งคือเรื่องเดินแสวงบุญ ที่เราไม่ได้เคยเปิดรับบริจาคแต่ก็มีคนใส่ร้ายว่าเปิดรับบริจาค หรือเรื่องคดีน้องนะครับ หรือจะเรื่องอดีตทนาย หรือเรื่องบริษัท นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่ให้โอกาสลุงป้านะครับ ได้มีโอกาสได้พูด ผ่าน ช่องคนดังนั่งเคลียร์ นะครับ พวกเราก็ขอบคุณจากใจ FC นะครับลุงป้าก็ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังในการให้สัมภาษณ์ พวกเราในนาม ยืนอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ลุงป้าก็ขอขอบคุณ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ ก็ ท่านเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีคุณธรรม มีใจเป็นกลางนะครับ อย่างที่ท่านเคยพูดตอนจบรายการว่ารายการของดิฉันนะครับ ก็ให้พื้นที่ให้ความเป็นธรรมทุกคน นะครับ ได้มีโอกาสได้พูดในสื่อโซเชียลนะครับ หรือในช่องทางต่างๆ ที่ทำให้ ประชาชนที่เขาไม่เข้าใจก็อาจจะเข้าใจ นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ แล้วก็ในนามผมยูทูบเบอร์สายลุงพลก็ขอขอบคุณ อาจารย์ยิ่งศักดิ์มากๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็ฟังจนจบจนแบบ ฟังแล้วบางทีน้ำตาคลอเบ้านะบางทีก็สงสารแกนะครับ คือมันมีอะไรหลายอย่างนะครับ ที่กดดันแกนะครับ กดดันแกอะไรหลายอย่าง ก็ FC ก็ฝากด้วยครับสินค้าของบริษัทมันโอมนะครับ ครีมเซรั่มเจลล้างหน้าเจลน้ำอาหารเสริมกาแฟโกโก้นะครับ แล้วก็กันแดดทีพีสกิน สั่งในนามยูทูบเบอร์ที่ท่านชอบยูทูบเบอร์จะได้มีค่าคอมมิชชั่น นะครับ แล้วก็สั่งเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า นะครับ ในการต่อสู้เรื่องราวต่างๆคดีความก็ยังไม่จบนะครับ ที่เราต้องต่อสู้ต่อไป นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้าไปคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ให้กำลังใจลุงป้า แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ นะครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์แกไม่สนใจโซเชียลที่จะมาว่าแกมากระแสว่าแกหรอกครับ เพราะแกเป็นผู้ใหญ่พอแกอยู่ในวงการนี้มานานนะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ท่านเยอะ นะครับ ก็ไม่ผิดหวังครับลุงพลป้าแตนไม่เคยทำให้เราผิดหวังในการให้สัมภาษณ์สื่อผมบอกแล้วให้ดีครับเห็นไหมครับ คือแกให้สัมภาษณ์ดีมากๆนะครับ แล้วก็เข้าใจง่าย นะครับ ยิงตรงคำถาม อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตรงยิงคำถามมาป้าแตนตอบนะครับ มันก็ทำให้ เข้าใจอะไรง่าย แล้วก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจคนที่ไม่เข้าใจคงจะเข้าใจลุงป้ามากขึ้น นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะ ที่ให้โอกาสลุงป้าได้เข้าออกรายการนะครับ ก็ ตอนนี้ลุงป้าก็ถึงทุ่งนาแล้วนะครับ ถึงเมื่อคืนแล้วผมก็ติดตามช่อง YouTube อยู่ นะครับ ก็ ดีใจนะครับ ดีใจที่ยังมีสื่อแล้วก็มีอีกหลาย ๆ สื่อนะที่ติดต่อลุงป้าเข้ามานะครับ แต่ลุงป้าแกก็ไม่ได้มีเวลาลุงไม่ได้มีเวลา นะครับ ก็ยังมีอีกหลายรายการนะครับ ผมบอกไว้เลยว่ามีอีกหลายรายการที่ผมทราบมาก่อนหน้านี้นะครับ ที่พยายามติดต่อ ลุงป้าเข้ามาเพื่อที่จะให้ลุงป้าไปออกรายการ แต่ลุงป้าก็ ติดภารกิจนะครับ พัฒนาลานองค์ปู่ ก็เลยไม่ได้มีเวลาตรงกันนะครับ เวลาเขาว่างลุงป้าไม่ว่าง เวลาลุงป้าว่างรายการเขาคิวเต็มอะไรเงี้ยก็ แล้วก็มีหลายหลายรายการที่ลุงป้าก็ปฏิเสธไป นะครับ ก็เนื่องด้วยเวลาไม่ตรงกันนะครับ ก็หวังว่า FC ทุกคนคงเข้าใจเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากจริงครับนะฝากด้วยครับสินค้าบนโอมนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะครับ สู้ไปด้วยกัน นะครับ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า นะครับ หรือท่านจะสั่งในนามยูทูบเบอร์นะครับ ช่องไหนก็ได้ ที่ท่านชื่นชอบนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าในการสู้ แล้วก็พัฒนาองค์ปู่ต่อไปนะครับลานองค์ปู่ต่อไป นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสินค้าหมดโอมนะครับ ก็ วันนี้ก็ลุงป้าก็ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเนาะอย่างที่พวกเราเคยดูผมเชื่อว่า FC แหละ FC ทุกคนคงเข้าไปดูแหละ นะครับ ว่าลุงป้าไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวัง นะครับ ก็ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ลุงป้าครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงนี้ครับฝากด้วยนะครับช่องอาเธอร์ช่องเจอพัทอาเธอร์แฟมิลี่นะครับฝากด้วยครับฝากเข้าไปดูคลิปช่องเชอพัทอาเธอร์แฟมิลี่ด้วยนะครับวันนี้โคตรมีความสุขเลยนะครับ สวัสดีครับ